สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับยายจ่อยอีกแล้วนะคะ ซึ่งยายจ่อยหายไป สามสี่ วันคิดถึงกันไหมเอ่ยนะคะ แต่ถึงยังไงก็ขอบคุณขอบคุณนะคะ พี่น้องทุกคนทุกท่าน ทุกแรงทุกกำลังใจเนาะที่ยังคิดถึงกันและกันอยู่เสมอนะคะนี่นะคะยายจ่อยไม่ได้หายไปไหน ก็เนี่ยอยู่เนี่ยกับพื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็คือมันเป็นป่าราสเบอร์รี่นะคะ สถานที่ที่เราจะทำกระท่อมใช่ไหม แล้วยายจ่อยก็ต้องจัดการพื้นที่ตรงนี้ก่อนเคลียร์พื้นที่ตรงนี้เนาะแล้วก็ทำนี่เลยลังกล่องนะคะเออ <laughs> ซึ่งยายจ่อยทำเองฝีมือยายจ่อย <laughs> ไปซื้อไม้ไปหาไม้มาจัดการทำเองนะคะ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เราต้องเคลียร์ให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าเราจะทำหลังคากระท่อมทำพื้นที่ของเราเนาะจัดเตรียมนะคะ นี่ยายจ่อยก็นี่เลยทำนี่นะคะ ก็คือเออเขาเรียกอะไรแปลงนะคะ แปลงแปลงผักนะคะแปลงผักนะคะเนาะนี่ต้นราสเบอร์รี่ที่ยายจ่อยเอามากองกองกองสุมเดี๋ยวยายจ่อยต้องตัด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 นะคะ ใส่ในไอไอกล่องเมื่อตะกี้นี้นะคะเนาะอืมนี่เลยสถานที่นี้แล้วยายจ่อยนะคะ ก็ได้จัดการเสร็จสับเรียบร้อยนะคะเสร็จสับเรียบร้อย ในตะกร้านั่นนะไม่ใช่อะไรนะคะรากเลอวันซานนะคะ เต็มตะกร้านั่นน่ะเออจากจุดตรงนี้นะคะ จากพื้นที่ตรงนี้ยายจะต้องขุดเอารากเหง้า ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมาให้หมดนะคะ แต่ก็คาดว่าไม่หมดหรอกพี่น้องนะ มันคาดว่าไม่หมดว่าเลอวันซานเนี่ยมันขุดยากจริง ๆนะคะเนาะนี่นะพี่น้องมามามาพักผ่อนหย่อนใจ ดูเอ่อเอ่อมะเดื่อฝรั่งของยายจ่อยก่อนนะคะ คือมันดกจริง ๆ แต่น่าเสียดายที่จะต้องตัดต้นมันทิ้งแล้วนะคะเนาะอะในเมื่อดูอะมะเดื่อฝรั่งแล้วก็มา ดูมะเขือเทศนะคะมะเขือเทศมีอยู่สี่ต้นนะ ปีนี้ยายจ่อยปลูกไม่เยอะ ปลูกไม่เยอะ ปลูกแค่สี่ต้นนี่โอ้ยนางก็ดกนะคะ นางก็ดกจริงๆนะพี่น้องจริง ๆ เลย มันแดงไม่ได้แดงยายจ่อยเด็ดนะคะ แดงยายจ่อยเด็ดกินหมดนะคะ มันก็เลยไม่มีลูกสีแดงๆนะคะ พี่น้อง ซึ่งยายจ่อยเนาะตรงนี้ก็ยังไม่ค่อยได้มีเวลาที่จะดูแลสักเท่าไหร่นะคะ มาค่ะในเมื่อทำแปลงเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะคะ สถานที่ของเราเนาะก็พร้อมแล้วค่ะ พร้อมแล้วนะ แล้วก็เราก็ทำการปลูกกันเลยนะ ปลูกเลยนี่คือต้นอะสตัคเบอรี่นะคะ พี่น้องขาเนาะสตัคเบอรี่ซึ่งยายจ่อยก็ชำใส่กระถางเนี้ยไว้หลายปีแล้วมันติดลูกคากระถางแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วยายจ่อยก็เลยเอามาปลูกตรงนี้ซะเลยนะ อยู่ในในในแปลงของเรานี่แหละที่ยายจ่อยทำไว้ใหม่เนาะพี่น้องจัดสถานที่ให้มันดูดีแล้วก็เรียบร้อยนะ คือยายจ่อยเป็นคนที่อืมคิดแล้วก็ทำทำทำแล้วก็คิดคิดแล้วก็ทำทำอยู่อย่างนั้นถามว่าทำไม ยายจ่อยเหนื่อยไหมเหนื่อยนะคะ เหนื่อยแต่ว่ามีความสุขเนาะพี่น้องความสุขของยายจ่อยคือได้ทำนะคะ ได้ทำถ้ายายจ่อยไม่มีอะไรได้ทำแบบนี้ยายจ่อยก็จะเหงาแล้วก็เป็นโรคซึมเศร้าเหมือนอย่างที่เคยบอกไปนะคะ ก็คือมันเป็นวิธี ที่ยายจ่อยเนาะทำให้กับตัวเราเอง เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราว่างเกินน่ะถ้าเราว่างแล้วเราคิดฟุ้งซ่าน เราเหงาเราอืม อ่าต่างๆอ่ะสิ่งต่างๆแล้วจิตเรามันจะตกเนาะเพราะฉะนั้นเรามาหาอะไรทำนี่คือวิธีการแก้โรคซึมเศร้าของยายจ่อยเนาะคือคิดบวกอยู่ตลอดเวลาคือไม่คิดลบยายจ่อยจะพยายามไม่คิดลบนะคะ คือคิดทำนั่นทำนี่นู่นนี่นั่นของยายจ่อยไปเรื่อยๆนะพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นวิธีที่แบบ เหมือนกับว่าเราไม่ยอมอยู่เฉยอะเราไม่ยอมอยู่นิ่ง เพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นอะไรที่อืมไม่อันตรายเนาะแต่ถ้าบางคนเนี่ยคิดท้อแท้เหนื่อยหน่าย มันเป็นอยู่ในห้วงช่วงจิตตกอะไรประมาณเนี้ยก็คือ โอ้ยคิดมากคิดมาอะไรไป ถามว่ายายจ่อยเคยถึงจุดนั้นไหมเคยนะคะ เคย แต่ว่ายายจ่อยบู๊มากเลย ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงทุกอย่างคือไม่ยอมแพ้พูดง่ายๆยายจ่อยไม่ยอมแพ้เราก็ทำมันเป็นอยู่อย่างเงี้ย คือทำอยู่อย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลานะพี่น้องนี่เลย มีเวลายายจ่อยก็เอ่อไปชมคลิปเพื่อนๆส่งกำลังแรงใจนะคะ แต่ว่ายายจ่อยก็จะชอบทำแบบนี้สิ่งที่ยายยายจ่อยชอบแล้วก็รักทั้งสองอย่างเลยทั้ง YouTube แล้วก็งานสวนของยายจ่อยนะพี่น้อง อืม นี่แหละก็คือเป็นวิธีการของยายจ่อยได้จัดการกับตัวเอง ถามว่าเหนื่อยมากไหมมันก็ไม่เหนื่อยมากจนเกินที่ว่าเราจะทนจะทำได้เนาะพี่น้องเนาะซึ่งมันเป็นความสุขอะไรอีกอย่างหนึ่งอะ่ะพูดง่ายๆ คือเราทำไปด้วยอะไรด้วยนะคะ พี่น้องเนาะส่วนช่วงนี้นะคะ พี่น้องขาเพื่อนใหม่นะคะ เพื่อนใหม่ยายจ่อยต้องขอขอบคุณมากๆทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะ พี่น้องจริง ๆ ก็คือยังเหนียวแน่นกันอยู่เหมือนเดิมเนาะสำหรับเพื่อนใหม่ก็รอนิดนึงนะคะยายจ่อยอาจจะไปช้าแต่ก็ใกล้แล้วล่ะ คืองานตรงนี้มันก็จะจบแล้วเนาะมันจะจบแล้วยายจ่อยทำพื้นที่ตรงนี้เสร็จแล้วแล้วคราวนี้ก็ยังเหลือขี้หญ้านะ อีกฝั่งหนึ่งเนาะยังเหลือขี้หญ้าคืออืมยายจ่อยอะมาทำตรงนี้อยู่หลายวันเนาะแล้วก็ฝั่งนู้นก็ขี้หญ้าฝนตกมาขี้หญ้ามันก็ขึ้นยายจ่อยก็ต้องไปจัดการขี้หญ้าตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวจะให้ชมกันเนาะส่วน พื้นที่ตรงนี้เราก็จะจัดการของเราให้เสร็จสิ้นเสียก่อนนะคะ พี่น้องมาค่ะปลูกต่อนะคะ หลังจากปลูกสตั๊กเกอร์เบอรี่แล้วเนาะก็มาปลูกมะเขือต่อนะคะ นี่มะเขือย้ายจากแปลงตรงนั้นนะคะเมื่อตะกี้เห็นยายจ่อยใช่ไหมเห็นยายจ่อยไปทิ่ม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 เอามันมาใช่ไหมตรงนั้นน่ะยายจ่อยอ่ะมี plan จะทำ บางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ ก็เลยย้ายนะคะ ย้ายมะเขือมะเขือเปราะบ้านเรานะยายจ่อยปลูกนะคะ ปลูกเอาไว้ตรงนั้นก่อนในในตอนแรกเนาะซึ่ง ยายจ่อยก็โอเค คิดทำพื้นที่ตรงนี้เสร็จสับทำแปลงนี้เสร็จปุ๊บยายจ่อยก็ย้ายนะคะ ย้ายเอามาปลูกให้มันเป็นที่เป็นทาง ให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะมะเขือเราก็หวังว่าจะได้กินลูกแล้วนะ แต่ว่าดูต้นเขาตอนนี้นะเขาก็งามโอเคอยู่นะ โอเคอยู่ยังพอคิดว่าถ้าเกิดว่าเขาติดลูกติดดอกก็พอได้กินน่ะได้พอได้กินเออปลูกไว้สิบต้นน่าจะกินได้สักเจ็ดแปดลูกก็ยังดีอ่ะนะมันก็เป็นความสุขใจแล้วล่ะพี่น้องเนาะนี่เลยสำหรับชีวิตยายจ่อยนะคะยายจ่อยก็ประมาณนี้คนบ้านๆประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะนะคะไม่อะไรกับใครมากมายแต่ว่าก็รักพี่น้องเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะคะพี่น้องขาเดี๋ยวให้เสร็จงานนี้ก่อนเราก็จะบู๊กันเหมือนเดิมนะคะพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ยายจ่อยนะ ก็ต้องจัดการจัดงานถามว่า <laughs> แล้วมันไม่ใช่อะไรมันร้อนพี่น้องมันร้อนอากาศมันร้อนนะขณะที่ที่ยายจ่อยทำงานอยู่เนี่ยก็คือยายจ่อยถ่ายคลิปทิ้งไว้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 ยายจ่อยไม่ได้ลงคลิปเนาะซึ่งยายจ่อยอ่ะ ก็คือหลังบ้านนะปกติยายจ่อยอัพโหลดคลิปอะหลังบ้านแต่ว่าหลังบ้านยายจ่อยตอนนี้ Google Chrome ยายจ่อยเข้าไม่ได้ไม่รู้ว่าป๋าเล่นโทรศัพท์หรือว่าอะไรยังไงก็คือมันมันเข้าหลังบ้านตัวเองไม่ได้ก็เลยจะต้องไปเอ่อกู้คืนนะคะกู้กู้กู้หลังบ้านคืนมาก่อนซึ่งก็เลยอ่ะประมาณนี้แต่ตอนนี้ก็คิดว่าเออหลังบ้านมันก็ยังกู้คืนไม่ได้ตัวเองก็ฉลาดฉลาดนะพี่น้องก็ยายจ่อยฉลาดมากเก่งมากเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> กู้คืนยังไม่ได้สักทีนะคะพี่น้องขาก็เลยเป็นอะไรที่แบบ นะรออีกนิดนึงหลังสำหรับงานหลังบ้านแต่ว่าตอนนี้ก็คิดว่าจะโหลดคลิปหน้าบ้านไปก่อนแล้วกันเพราะมาหลายวันแล้วคือยายจ่อยก็สงสัยอ่ะยายจ่อยคิดว่าป๊าน่าจะขโมยโทรศัพท์ยายจ่อยเล่นน่ะก็คือเน็ตของยายจ่อยมันเต็ม speed ใช่ไหมคะก็คือเน็ตของป๊าเขาไม่เต็ม speed อ่ะเดี๋ยวก็หมดเดี๋ยวก็ต้องเติมเงินเดี๋ยวก็เติมเงินแต่ของยายจ่อยมันเป็นรายเดือนแล้วมันเต็ม speed แล้วป๊าเขาก็ชอบดูกีฬาหาข้อมูลไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นในโทรศัพท์แหละแต่คราวนี้ป๊าน่าจะไปคลิกนะน่าจะไปคลิกอะไรของยายจ่อยปิดปิดไอ้ไอ้หลังบ้าน YouTube ของยายจ่อยไปเลยน่าจะประมาณนั้นน่ะก็คือออกจากระบบหลังบ้านน่ะ ยายจ่อยไม่ไม่โทษใครหรอกยายจ่อยโทษป๊าอยู่คนเดียว แต่ป๊าก็ไม่ยอมรับถามแล้ว แต่ก็ไม่ยอมรับเนาะเอาละค่ะพี่น้องค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะยายจ่อยก็ปลูกพริกปลูกเอ่อปลูกมะเขือพริกพริกอยู่อีกที่หนึ่งอันนี้มะเขือย้ายมาอะไรประมาณนั้นนะคะ ขอบคุณนะคะ พี่น้องทุกคนทุกท่านอีกครั้งอีกครั้งยังรักอยู่เสมอนะคะ ยังรักอยู่เสมอยังคิดถึงและห่วงใยอยู่เสมอนะคะ พี่น้องค่ะถ้าไปช้านิดหนึ่งก็ขออภัยขออภัยจริง ๆนะคะ ซึ่งช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าร้อนแล้วยายจ่อยก็ต้องทำงานก่อนเนาะดูแลงานงานสวนเราก็ต้องทำนะคะ ต้องดูแลให้เรียบร้อย ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยอาจจะโดนหัวหน้าสวนเขาตำหนิเอาได้เนาะเราก็ต้องดูแลอะไรประมาณนั้นนี่ในเมื่อปลูกเสร็จเราก็รดน้ำค่ะพี่น้องค่ะรดน้ำกันเลยทีเดียวนะคะเนาะนานเอาให้ชุ่มๆนะคะเอาให้ชุ่มๆอยู่ที่นี่จะต้องถือแบบนี้นะคะ เอ่อเขาเรียกอะไรถังอะตักน้ำรดอย่างนี้นะคะ ซึ่งสวนยายจ่อยอะมันก็ค่อนข้างจะกว้างแล้วก็ พืชผักมันก็เยอะเนาะยายจ่อยก็ หิ้วน้ำรดนะคะ ประมาณชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงทุกวันนะคะ ทุกวันถ้าแดดถ้าฝนไม่ตกเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะยายจ่อยขอขอบคุณนะคะ พี่น้องทุกคนทุกท่านอีกครั้งอีกครั้งหนึ่งยังรักนะคะ รักเสมอรักเสมอเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ยายจ่อยขอจบไปก่อนแล้วก็จะ พบกันคลิปหน้านะคะสำหรับเพื่อนใหม่นะคะ เข้ามาอย่าลืมกด Subscribe นะคะ เดี๋ยวยายจ่อยจะโชว์วิถีชีวิตบ้านๆของยายจ่อยนะคะ ในซูริกสวิตเซอร์แลนด์นี่แหละค่ะนะเอาให้ชมนะคะว่ายายจ่อยทำอะไรกันได้บ้างอีกนะคะเนาะสำหรับคลิปนี้ bye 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 ค่ะ